อบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่ามารู้จักหนูคือแบบว่า คือแบบว่าหนูอยากให้ทุกคนมาหาหนูบ่อยๆหรือไม่ก็แบบคุยกับหนูบ่อยๆในโซเชียลเพราะว่าหนูรอตอบตลอดหนูชอบเวลา มีคนมาคุยกับหนูเยอะๆเพราะหนูเหงาอ่ะ คือเวลาไปลงเอกว่าหนูเหงาอ่ะคือหนูเหงาจริงๆแล้วทุกคนก็มาคุยกับหนูหนูก็แบบฆ่าเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ แล้วหนูก็ หนูขอบคุณ ป๊าป๊ามามีแล้วก็น้องด้วย หนูไม่เคยพูดอะไรแบบนี้เลย อยากขอบคุณมามีกับป๊าป๊า ที่ไปรับไปส่งตลอดคือแบบ แต่ไม่รู้ว่า ถ้าสมมติป๊ากับมีไม่ไปส่งจะไปไหนมาไหนยังไงอะเพราะว่าจะมาคนเดียวไม่เป็น แล้วก็ขอบคุณพี่สาด้วยที่แบบว่า คอยติดตาม คอยเป็นกำลังใจตลอดคือฉันก็เห็นแต่ว่าฉันอาจจะไม่ค่อยได้ตอบฉันขี้เกียจตอบ